สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พิเศษเลยมีปูไข่ดองนะคะ กินส้มตำกับปูไข่ดอง ปูเนี่ยเอาไปนึ่งตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งก็ไม่นึ่ง เพราะว่าที่บ้านมีคนไม่กินดิบนะคะ แล้วก็มีไหลบัวค่ะ แล้วก็มี มะระขี้นกด้วย มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ มันล้นมากเลยเพื่อน ล้นจานมองไม่เห็นส้มตำข้างล่างเลยอ่ะ
ตาในปอด
ไข่ดีนะคะเนี่ย มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้ โอ้เลยติดเชื้ออย่างนี้
อืม
สมควร เออมีเง่ากัน ร่างกายพวกนี้เชื้อโรคเยอะจะตาย อืม เออขนาดเจ้าหน้าที่ยังใส่ชุดยังกับเป็นโควิด ต้นไม้ก็ใหญ่เหลือเกิน100 กว่าปีโอ้โหโพงก็ใหญ่คนเข้าไปได้เลย เหมือนในไอ้ต้นไม้การ์ตูนน่ะ บ้านการ์ตูนน่ะ ไม่เคยเห็นต้นไม้ใหญ่
ด้วยนะคะคุณผู้ชม ไปดู
เข้าในปอดเลย
หน่อยนะน่าสงสารจริงๆเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาจะกลับบ้าน แทบช็อกตกใจสุดขีดเลยเพราะว่าเจองูมันโผล่มาตรงช่องที่อยู่ใต้แฮนด์รถ
โอ้โหมันเข้าไปได้ยังไงโอ้น่ากลัวจังเลยอะ
เขียว นี่ค่ะ
ดีนะที่เห็นก่อนไม่งั้นก็โศกเอาตายห่าเลย
ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของรถเขาบอกจอดเลยจอดจอดทันทีเจองูถึงแม้ว่ามันจะตัวเล็กก็ตามนะแต่มันโผล่มาอยู่ตรงใต้แฮนด์รถมอเตอร์ไซค์เธอบอก
เข้าไปได้ยังไงวะ
ริมถนนแจ้งกู้ภัยทีนี้ มันไม่ใช่เป็นแบบนี้นะคนเจอเนี่ยพอเจอเนี่ยมันมัก กู้ภัยมาแต่ความไม่ยอมออกมาเลยสุดท้ายต้องเอาพวกน้ำยาฆ่าแมลงค่ะฉีด
เห็นไหมเขาฉีดฆ่าพ่นพวกสัตว์พวกนี้
แล้วมันก็
ฆ่าแมลงฆ่าแมลงพ่นให้มันออกพวกงูพวกอะไร เราต้องฉีดแมลงไว้
ที่สุดนี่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 ออกมาแล้วเห็นไหมคะ
ฉีดอ้อมบ้าน
เดียวค่ะเป็นลูกงูสิงไม่มีพิษ กู้ภัยเขาก็
โอ้ยงูสิง งูไม่มีพิษ น่ารักจังเลยอ่ะ
ต้มจืดน้องมิ้มบอกว่าเอาแบบไม่เค็ม พอได้ใช่ไหม
เออไม่เค็มมันกินพอดีเลยแหละ
เออเพราะปกติเขาจะทำเข้มข้นกว่านี้
ที่ผ่านมาเข้มข้น ออกหวานออกเค็มนะ แต่เที่ยวนี้เป็นต้มจืดธรรมดาธรรมดา อร่อยอยู่ หมูก็กินอ่ะเต้าหู้เต้าหู้แต่หมูมันไม่ค่อยกินอ่ะมันคาย ถ้าเต้าหู้มันกิน เต้าหู้มันกลืนกึบกลืนกึบอ่ะ
ปูแบบว่ามองไม่เห็นส้มตำเลย
นี่แหละดีคนเห็นจะได้น่ากิน
บัง
บางส้มตำ
เดี๋ยวลองจิ้มกับน้ำส้มตำก่อน
โซย เอามือโซยขึ้นเยอะๆโซยโซยส้มตำขึ้น
อืม
โอ้ยมันจับยากไก่ไม่ใช่ไก่ไม่ใช่ของอ่ะ บินหนีเลยน่ะ
หืม
ทำไมดีจังอ่ะ แม่มันบินไปได้ไงทั้งที่จับไม่เจออ่ะ
ก็ไม่รู้แหละ เลี้ยงไว้เลยอย่างนั้นอ่ะ
ก็เลี้ยงสิ เออเหมือนจะอยู่ด้วยกันน่ะ เขาก็จะไปจับแล้วมันจับไม่ได้ลูกมันหนีหายที่ไหนจะหาไม่เจอไง โอ้ไม่น่า ก็ดีไปสิคนเจ้าของรถก็ดีใจสิไก่ไปเลี้ยงอ่ะ ทำพันธุ์
มีเจ้าของหรือเปล่าไก่แต่ไม่ใช่เจ้าของบอกว่าของเขา
อ้าวก็ตามเดียวสิสุพรรณ เสียค่ารถเดียวสิ ไม่ได้เกตไม่ได้เอาไม่ได้เจตนาเอาอ่ะ ไม่ไหวกูแน่ๆเลย ไปบ่ายอย่างเดียว
กาบเหรอ
กราบ กราบลงลงกราบเลยดูดิ แบบนอนกราบเลยอ่ะ คิดว่าจะเป็นอะไร เออ โอ้โหเติมแก๊สเล็กถ้าเพิ่มไป เติมเขาเปลี่ยนเขาน่ะเปลี่ยนทางเขาก็190ทำไมหมู่บ้านเราไม่ถึงแค่170 80เองไม่ประมาณนี้หรือว่ามันขึ้นเรื่อยๆนะ
ไม่รู้
เดี๋ยวต้องไปถามทาง เดี๋ยวเที่ยวหน้าทั้งหมดเดี๋ยวไปเติมที่โน่นลองดูว่าราคาเท่าไหร่เราจะได้ขึ้น ตามหลักถ้าเติมแก๊สราคาไหนราคานั้นนะเอาเกินไม่ได้นะโดนจับนะ เพราะราคาขึ้นแค่ไหนก็แค่นั้นนะ
เขาคงไม่ขึ้นเกินหรอกเขาก็รู้กฎอยู่หรอกมั้ง
ต้องกดนะไม่ว่าร้านไหนนะกดของเขาแค่ไหนแค่นั้นนะ
โอ้ย
ไม่ได้เติมแค่เดือนเดียวเดือนกว่ามั้งทางนี้เดือนกว่านะเดือนกว่า แค่ขึ้นถึง190
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ถังใหญ่
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
300 340 ถังใหญ่ 340เฮ้ยถังใหญ่440นะ ถามเขาอ่ะ จะต้องถามแม่นะเอออีกที เราถังใหญ่เท่าไหร่ ไอ้คนมาส่งแค่มันโกหกหรือเปล่า
เขาไม่โกหกหรอกแต่เราไม่ได้เปลี่ยนแบบคนอื่นไง
เขาบอกว่า ถ้าคนละร้านอ่ะ เขาบอกว่าแก่ก็จะไม่ให้เปลี่ยน ไม่ว่าร้านไหนก็
อืม อืมแสดงว่าร้านนี้
อย่างร้านเศรษฐกิจแค่ของเรานี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนจากของคนอื่นนะเอาคนอื่นไปเขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะนี่ เขาจะเอาเจ้าของร้านเขาอย่างเดียว
อยากกินแบบสุกมั่ง
เออไหนว่าอันพ่อบอกว่าซุปหน่อไม้นี่ไม่ได้มาเหรอ
ไม่ได้เอามาหรอก
เอาให้พ่อกินเหรอ
อืม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่ว่าเอาซุปหน่อไม้มาไม่เห็น หน่อไม้ทำขายมันตุ่ๆมันเหมือนกับหน่อไม้
แบบสุกอร่อยเนี่ย
เนี่ยเลี้ยงปูเออเนี่ยคนนี้มาท้าจริง
ร้านที่ซื้อเขาทำดองไม่เค็มเกินดองอร่อย พอไปนึ่งมันก็เลยไม่เค็มมาก ปกติถ้าเกิดไปนึ่งไปทำให้มันสุกมันจะเค็มกว่าเดิม
แสดงว่าแชมป์ตกคราวนี้คนเสียงดีมา
โอ้ไตเติ้ลก็อย่างนี้ทุกทีอ่ะ
เสียงดี เสียง
วันนี้กินนานนะคลิปอ่ะ
พี่นนท์เนี่ยยาวที่สุดไอ้นี่มันใส่ไม่ยาวเท่าไอ้นนท์หรอกไอ้นนท์ยาวที่สุดนะ ต้อง40 เพลง ปาป้า เสียงแหลมจริงเลย ป้าป้า พอจะนอนก็มีคนมาเรียกพอจะนอนก็มีคนมาเรียกน้องเลยช้าเลยนอนไม่ได้ ไม่เอาไปมาเลยนอนช้าเลย บ่าย 2 โมงอ่ะ
เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวก้ามปูเดี๋ยวไปไว้แท้หลังคลิปอีก เพราะคลิปมันจะยาวแล้วเนี่ยแท้ปูนาน
เออเมื่อวานสั้นนิดเดียว ลูกมาอาบน้ำมันค่ำแล้วมั้ย
ทำไปเท่าไหร่
เป็นไร
ฮะ
เป็นไร
ขี่รถแล้ววิ่งไปโน่นสองรอบก็กลับ
โอ้โหขี่รถอันน้องอันน้องเดียเหรอ
ไม่ขี่จะลงจากรถแล้วก็วิ่งไปเลยเห็นเราวิ่งวิ่งตามวิ่งวิ่งหนี
โอ้ยระวัง
ระวังรถมาไม่ทันนะ
กลัวมันวิ่งใส่รถ
ไม่ได้ออกถนนแล้วนะถ้าไม่มีใครอยู่ดูแล
ไม่ได้นะในแบบนี้ตายเลยอยากไม่ทัน
โทษเขาไว้ด้วย ซอยเราอ่ะ
อะไรวิ่งยังไม่เข้าให้ฉันไม่เอาแล้ว
ซอยเราอ่ะ
ผิดกฎอ่ะ
เขาขับรถเร็วด้วย
ถ้ารู้ทำผิดกฎอ่ะลูก
ขับรถไวเห็น
ซอยเราขับรถเร็ว ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเขาโทษเราแหละไม่โทษอยู่แล้ว เพราะว่าเราดูแลลูกเราไม่ดี
ลูกมา
เอาอะไรลูกอ่ะหยิบไปอันหนึ่งไปไปให้ยายไป ไปลองดูไป
ลูกไปมันหนาวไป
ติดคอนะ
มันก็กินงั้นมันกินอะไรล่ะ มาลูกนะ ไหลบัวหวานดี
อืม
เอาแกมาเลยลูกแกมาเลย
อาบน้ำนะลูก เดี๋ยวมันหนาว
จิ้มซีฟู้ดแล้วค่ะ
อุ้ยลื่น
แปรงฟันมาลูก
เย็น
ท้องนี่ดูท้องที่อ้วนโย่เนี่ย
ปูนึ่งสุกให้แล้ว มากินได้ เพราะว่าทำสุกแล้วค่ะ
โอ้โหเยี่ยวเป็นแทนเพื่อนเลยว่ะ เยี่ยวเยอะจริงน้องปันอ่ะ
อืม
เฮ้ย เคี้ยวไม่ได้เคี้ยวไม่ได้เดี๋ยวติดคอนะลูกหนูกินอะไรก็ชอบติดคอ กินอะไรไม่เก่ง บ่าววีมานี่หว่า บ่าววีมาร้องเพลงลูก ตันตัน ตันตันของใครลูก หมาตันตัน หมาตันตันของใครลูก นี่ไง อุ๊ย อยู่ไหนล่ะ ไหนลูก หมุนหมุนหมุน หมุนไปลูก หมุนหมุนหมุน หมุนหมุน ถูกหน้า โอ๊ย โอ้โห ปันปัน กินเลย กินเลย
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเล็มปูต่อนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ